สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Pcx 150 ครับ ตัว LED ครับผม LED ตัวกุญแจครับ ยังไม่ใช่ตัวเตาแก๊สนะตัวกุญแจก่อนแล้วก็มาเตาแก๊สอันนี้ตัวกุญแจครับ รถปี 58 ครับ เครื่องทนทานนะครับรุ่นนี้ ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนะครับ รับรองเป็นข้อมูลถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องรับผิดชอบซื้อคืน 100% ครับผม อันนี้รถเป็นสีเทาด้านนะครับ เลยกลายเป็นว่า สีเทาด้านๆไม่เงา มันเป็นเทาด้านครับ รถจดกันยา 58 รถบ้านสภาพดี เครื่องดีศูนย์ดีแน่นอนตรวจสอบให้หมดแล้ว ใบหน้า ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับรอยขูดขีดเยอะเหมือนกันมีรอยขูดขีด สีเทานี่เห็นชัดด้วย แต่ไม่มีล้มชนหนักตรวจสอบให้หมดแล้วครับ สภาพยางก็ 60-70% นะครับยางหน้ายางหลัง ครับผม เครื่องเดิม ศูนย์ดีเครื่องดี เบาะดีครับไม่ขาดครับเบาะ เนี่ยชุดสีก็มี ริ้วรอยบ้างครับ แต่ไม่มีล้มชนหนักแน่นอน โช้คไม่รั่ว ท่อเดิม ครับผม หม้อน้ำดีไม่รั่ว ตรวจสอบให้หมดแล้วก่อนปล่อยรถ ท่อนี้มีผ่าเงียบนะครับมีผ่านะครับผ่าเงียบ แต่เสียงดีไม่ดังมากครับ ป้ายกทม.รถสวยไม่ช้ำนะครับ ไม่ช้ำ แข้งเครื่องก็ยังขาวอยู่เลยเนี่ยครับใช้ไม่เยอะ 30,000 กว่าโลไหมตอนนี้ ส่วนชุดข้างนี้เราเปลี่ยนชามให้นะครับชาม แล้วก็เม็ดตามใช้เม็ดแล้วก็เม็ดเปลี่ยนให้ครับ สายพานสภาพยังดีอยู่ครับ นี่ครับมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆใต้เบาะก็ยังสวยใสอยู่ครับใส่หมวกกันน็อกใหญ่ได้1ใบครับผม ชุดสีก็ยังถือว่าสวยนะชุดสีเดิมนะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ดูใหม่ ไมล์ตอนนี้ก็ 30,608 ครับผม ใช้จริงก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ อาจจะมากกว่านิดๆหน่อยๆเพราะว่าเครื่องยังดีอยู่เลย สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องดีศูนย์ดีแน่นอน ภาษี กันยา 69 ครับ ภาษีไม่ขาด ภาษีพรบครบเล่มเขียวชุดโอนครบ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ เปิดราคาขายที่ 39,500 บาทนะครับคันนี้ ใครสนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 085-118-5995 จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ครับ